โดนเรียบร้อย
เป็นไงบ้าง
มันมันจะดึงง่ายอ่ะเนี่ยดูสภาพราก ไฟ รากแก้วเห็นไหมตรงนี้โดนไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
นี่ไงรอยกิน ไปละ
อ่าฮะ
นี่ หายหมดเลย
รากฝอยหายที่ที่โครงนี้นะ
อืม ลองขุดดูไหม
อืมอืมอืม
จอบไปแล้วอ่ะ
นี่หรือเปล่า
ไหน มันไม่ใช่
นี่หอย
ต้องลองขุดอ่ะเดี๋ยวต้อง
ต้นนี้มันโครงสร้าง เอ่อใบมันลู่ลงครับแปลว่ามีการกวนที่ใต้ดินซึ่งต้องเกิดจากการสังเกตประมาณนึงนะฮะมันจะเห็นว่าทรงใบมันแปลกๆเมื่อเทียบกับต้นปกติถ้าเราดูปุ๊บ จะเห็นว่า มัน มันลู่ลงอย่างเงี้ยเห็นไหม ในขณะที่ต้นอื่น ใบมันจะ มีความ ตั้งอยู่ประมาณหนึ่ง
ไอเนี่ยเพิ่งเริ่มโดน ยังช่วยได้อยู่ เราก็จะแต่งกิ่งพวกแบบ ไอ้ที่มันถูกกินอ่ะไปเห็นไหม
อือฮึ
มันถูกกินกินรากฝอยไปหมดเลยเส้นเนี้ย
อืม
หนึ่งสอง เนี่ยว่า รากแก้วโดนไปหมดเลย
อืม
นี่ไงร่องรอยการกิน ดูดูนะ อืม
พอระบบหาอาหารเข้าโดนกวนมันก็ ทำให้การสะสมพลังงานมัน ยากขึ้นนะครับ เห็นไหมกิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรามันมีรอย
นี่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  เจอแล้วหนึ่ง
เห็น ไอตัวแสบ
เนี่ยแหละ
เนี่ยครับไอหนอนเนี่ยหนอนที่ไปเจอที่ ที่ไร่พี่วัน
ไอเนี่ยแหละกิน
อืม โตขึ้นมันกลายเป็นตัวอะไรนะ
เป็นด้วงแรดครับ
อืม โอเค อืม โดน จกไปกลางหลัง
เออ
ก็ ต้องพยายามสังเกต ที่บอกไว้เมื่อตอน คลิปสอง ตอนไลฟ์อะครับอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะก็ สังเกตว่าใบมันจะลู่ลง
กระทืบให้หน่อย เดี๋ยวนี้
ไหน
เหยียบ
ไหนน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะดิ้นดิ้นเหยียบ
แล้วก็เอานี่จกไปดิทำไมต้องให้รองเท้าเลอะด้วย
มันกระเด็น
โอ้มีหนอนธรรมดาตีแปะเบาๆเบาๆ เบาๆก็ตายแล้วเออแค่นั้นแหละตายแล้ว ไม่เห็นต้องรุนแรงกับมันเลย
เท่าที่ดูน่าจะโดนไม่สองก็สามตัว ต้องขุดหาให้เจอ ส่วนใหญ่มันจะอยู่กับดินแน่นๆนะครับดินร่วนๆนะไม่ค่อยอยู่ จะอยู่ก่อนถึงชั้นดินแดง น่าจะตัวเดียว
น่าจะตัวเดียวนะปกติควรจะเจอแล้วอะถ้าระดับรากเมื่อกี้นะ หมดแล้ว
ตอนมาลื้อก็เจออีกต้นเนี้ยนี่นี่นี่
อืม เจออีกตัวฮะเรียบร้อย
นี่ไง
กดเบาๆก็ตายแล้ว
ไม่ชอบ
กดเบาๆก็ตายแล้วโอ้พวกนี้
แขนแขนแขน น่าจะ คือบางทีมันเป็นตัวใหญ่มันเห็น แต่เราเคยเจอที่มันเหมือนเป็นไข่อะเราต้องแบบ ใช้
เข็มเขี่ยตรงนี้หน่อยนั่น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 
เห็นไหม เห็นไหมว่าสามตัวสี่ตัว
คือเวลาเวลาแมลงไข่มันจะไข่กัน เอ้านั่นไงล่ะ เห็นไหมโดนนั่นแหละเนี่ยเนี่ยทำบาปเห็นไหมเห็นไหมว่าทำบาป ทุกคนครับกดเบาๆก็ตายไม่ต้องไม่ต้องฟาดก็ได้เห็นไหมทำบาปเลย
ถ้าทางที่ดีก็หาที่พรวนไว้เนาะทีนี้ช่วยได้เยอะ
อืม
ไม่ไม่ค่อยกระทบราก
เอ้อกบ
มันจะไม่มีละ
อืม
อาการถูกกินอ่ะคือแค่สามราก อืม
เข็มมามา ถือไปเทียบกับต้นนู้นหน่อยสิให้มันเห็นว่าสภาพที่มัน
อืม
ใบมันสลดมันเป็นยังไง
ใบมันใบมันร่วง
โอเคพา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  อ่ะผมไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวนะอึ๊บ เห็นไหมครับอันนี้ต้นต้นปกตินะอยู่ในดินอยู่ส่วนอันนี้คืออันที่เอาขึ้นมาใบมันจะลู่ลงแบบแปลกๆมันจะดูไม่สดใสซาบซ่าพอไปเทียบกับพวกต้นที่อยู่ข้างหลังอื่นๆมัน มันก็จะเห็นเลยว่าใบมันดูตั้งๆกว่า
ตรงนู้นน่าจะโดนหนึ่งสองน่าจะโดน ใกล้ๆกัน
อืม ลองดูครับว่า ว่าเรากำลังโดนอะไรอยู่คือเสียเวลาปลูกใหม่ถ้าถ้าเจอตั้งแต่ตอนที่ แก้ปัญหาได้มันจะได้รีบรีบกลับมาทำงานได้ต่อแต่ถ้าปล่อยไว้นานก็ปลูกใหม่เสียเวลาอีกกี่ปีก็ว่ากันไปตามนั้นเลย
สภาพนี้ยังแก้ได้อยู่
รากมันหาอาหารไปที่ทางเดียวเพราะว่าเพราะว่ารากอีกโซนหนึ่งมัน
อืม
มันโดน กวน ตัด
ฝั่งนี้อะไรอย่างงี้
ตัด ตัดตอตัดใบซะก่อนแล้วก็ให้มันแทงใหม่ไหมอาการเนี้ย
อืม ใช่ครับต้องตัดรากที่ตายลด ลดภาวะการติดเชื้อเนาะ
อืม
แล้วก็แนะนำให้ใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาร่วมด้วย
อืมเอาแต่โคโยนลงไปผสม
ไอ้ไตรโคโยนลงก่อน
ถ้าเอฟเฟกต์นี้นี่ถ้าถ้าถ้าแต่งรากแล้วลงไปนี่ใบต้องริบไหม
ลิดครับ ลิด
ลิฟต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ลิดให้เหลือแค่ยอดแค่นี้เองเดี๋ยวผม ลิดให้ดูก่อนนะ เหลือแค่เนี้ย
เพราะเพราะว่าถ้าถ้าใบมันยังอยู่แล้วมันมันมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติมันกลายเป็นตัวที่เอ่อ
ไม่หมดเลย
ใช้พลังงานเปลืองโดยใช่เหตุอะครับ
อัตราการคายน้ำสูง
ใช่
รากก็คือรากมันน้อยอยู่แล้วมันดูดขึ้นไม่ได้อะ
เออฮะ
อืม
ปรับปรับ balance การใช้พลังงานเข้าใหม่คิดเป็นเป็นเป็นพื้นฐานของของการจัดการ farm management การตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วครับโดยพืชทั่วไป คือเราต้องช่วยเขาเขาจะได้ฟื้นได้เร็วขึ้นฮะถ้าเราไม่ช่วยเขา มันจะใช้เวลาในการฟื้นนาน
คือถ้าถ้าเป็นผมเนาะ อาการนี้ตัดครึ่งต้นอะดีมาก
ถ้าเป็นต้นต้น
อ่าใช่
ฟันทำสาวเลยนะ
ใช่ฟันทำสาวเลย
ฟันทำสาวไวกว่า
ถ้าแบบหากล้าพันธุ์ไม่ได้เนาะถ้ามีแบบกล้าพันธุ์สเปรย์ไว้อยู่ก็
ก็
ใหม่ดีกว่า
เสียบใหม่ไวกว่าครับแล้วก็โครงสร้างรากจะได้ดีด้วย
ใช่เปลี่ยนใหม่ อืม
จะได้หาอาหารได้ได้เก่งๆด้วย
เดี๋ยวสาธิตการลิดก่อน ลิดเดี๋ยวแค่ไฟไฟ รากนี่ต้องแต่งครับ
อืม
ต้องแต่งเลย
ต้อง ต้องเข้าใจพื้นฐานของการ วงจรการหาอาหารกับการสังเคราะห์แสง ของพืช ด้วยถึง ถึงจะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมแล้วเราต้องทำไม่งั้นจะรู้สึกเสียดายครับไม่อยากจะทิ้งใบแล้วสุดท้ายต้นก็ ต้นก็ชะงักแล้วก็เสียเวลาในการ ที่จะ ต้องมาแก้โครงสร้างตัวเองครับเรา เราช่วยเขาได้แล้วก็ช่วยดีกว่า
อือฮึ อืม เนี่ยถ้าแต่งจริงๆอาจจะเหลือไว้แค่นี้
อืมโอเค
อืม เหลือแค่ยอด
เออเข็มนิ่งๆแป๊บนึงนะ
ครับ
โอเค อ่ะครับแคปละ
แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะแต่งราก
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
อืม เนาะ
เดี๋ยวค่อยจัดการแล้วเข็มค่อยค่อยถ่ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ
เนี่ย
จุดที่จุดที่พืชหาอาหารมันคือจุดที่เป็นพวกพวกรากฝอยพวกปลายรากพวกเนี้ยครับ
อืม
แล้วมันจะ มันจะมีรากโอ้ยโทษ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 เดี๋ยวนะมองไม่ได้นิ่งๆสิ
อืม อ่ะ
มันจะมีพวกแบบปลาย ปลายรากใหม่เป็นตัวหาอาหารครับ จุดพวกนี้คือจุดที่หาอาหาร ส่วนส่วนไอเนี่ยเป็นโครงสร้าง
เอาไว้เก็บอาหาร
ซึ่ง เออซึ่งมันโดนกินโดนแทะไป เห็นไหมครับ โดนกินทั้ง จริงๆมันควรจะฟูอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นเหลือแค่เนี้ย มันโดน โดนบุฟเฟ่อยู่ข้างล่างไปสามตัว เนี่ยครับ คือพืชเขาก็พยายามจะสร้าง
มีแผล
จะสร้างรากใหม่ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาเพื่อ เพื่อทดแทนของเดิมนะ แต่ว่ามันก็ใช้พลังงานไง
อืม
อืม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มันเป็นบุฟเฟ่แบบไม่จำกัดเวลา เราก็ เราก็หาต้นตอมันดีกว่า เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าต้นไม้มันผิดปกติ
อืม
อืม
ขุดเลยครับแล้วก็แต่งรากชิดๆโคน
อืม
เหมือนกัน
เอาถ้าถ้า
อืม
ถ้าไม่ชัวร์ ถ้ากลัวก็เอาปูนป้ายช่วยช่วยไปหน่อยก็ได้
อืม อืม
อืม
อืม
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวนี้เอาขึ้นไปแช่น้ำข้างบนก่อน
ลอง ถ้า ถ้าสังเกต แทนที่มันจะหาอาหารได้ ได้รอบ
รอบต้น
เรเดียนทุกทิศทางเนาะ รัศมี ใช่ใช่รัศมี
อืม
กลายเป็นว่ามัน มันโดนอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ทั้งเรื่องการยึดเกาะเอ่ย ทั้งเรื่องของการหาอาหารมันก็ได้น้อยลง เราอุตส่าห์ให้ปุ๋ยรอบโคนอะ แต่มันหาอะไรแค่เนี้ย
อืม
โอเค เดี๋ยวผมค่อยอัพโหลด พอดีอันนี้ผมถ่ายเป็นคลิป <coughs> วิดีโอเอาไม่ได้อัพโหลดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอัพโหลดให้ แล้วก็ เอาเก็บไว้ในสลาต้นเอาไว้คุยกันแล้วกัน โอเค แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ